ร้าน ZGOLDTH บริการรับเติมเกมหลากหลายเกมนะครับ ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้ามากกว่า 100,000 ราย ตอนนี้เขารับเติมเกมอย่าง Solo Leveling Arise ด้วยนะครับ เติมผ่านหน้าเว็บพร้อมใช้คูปองส่วนลดได้เลย และยังมีเกมอื่นอีกมากมายนะครับ เติมรวดเร็วทันใจคลิกผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลย สวัสดีคุณทุกคนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับซีรีส์ตัวละครเนาะ ก็สำหรับตัวละครเกมนี้มันถูกแบ่งออกหลักๆนะครับ ประมาณ 4 สายก็คือ damage แต่ damage ผมขอเป็น 2 สายนะ ก็คือ damage DPS ก็คือเน้นทำ damage ต่อเนื่องเพื่อเก็บ stack นะครับ damage ที่ 2 คือ damage แบบ burst damage หรือ core attack นะครับ ก็คือเน้นการสลับออกคือเข้าสนามมาปั๊บ skill 1 2 แล้วออก อันนี้เรียกว่า burst damage นะครับ สายที่ 3 ก็คือสายเบรกก็คือเอาไว้เบรกนะตามชื่อนะครับ สายที่ 4 คือสาย support เนาะและสายที่ 5 สุดท้ายครับ สายเฉพาะทางหรือว่าใช้เฉพาะงานนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้เรามาจะเริ่มต้นกันที่สาย DPS ก่อนนะครับสำหรับอันดับ1นะครับจะเป็นในส่วนของน้องทาวตะคานาเอะเนาะทุกคนน่าจะคิดไม่ผิดกันหรอกครับยังไงน้องตัวนี้ก็ต้องเป็นอันดับ1ในสาย DPS อยู่แล้ว เพราะว่าตัวของน้องเนี่ยถ้าอยู่กับทีมไฟล้วนนะครับ ต่อให้มังกร ไม่ได้แพ้ทางธาตุไฟนะครับ มันก็ยังสร้าง damage ได้พอๆกับแพ้ทางธาตุไฟอยู่นะ ก็คือมี damage ตัวซองละส่วนหนึ่งส่วนคานาเอะอาจจะประมาณสัก 8 9 นะครับ 8 9 B อะไรเงี้ยก็ถือว่าเยอะอยู่ดีนะสำหรับ 1 ตัวนะครับ ก็สลับที่คานาเอะเก่งนะครับ เราที่ทักษะอาวุธก่อนนะ ทักษะอาวุธก็คือเพิ่มพลังโจมตี 12% อัตรา critical 20 นะครับ ซึ่งแน่นอนอันนี้เป็น stat ค่ากลาง หมายความว่าถ้าคุณทำอาวุธคานาเอะเสร็จแล้ว ชาไม่ค่อยได้ใช้แล้ว ชาจะมี DPS ตัวใหม่มาแทนแล้วอย่างเงี้ย คุณก็สามารถเอาดาบชิ้นนี้ไปใช้แทนของชาได้มันเป็นค่ากลางนะครับ ค่ากลางคือไม่ได้มีเขียนบอกไว้ว่าต้องใช้ skill นี้นะ ซึ่ง skill นี้มันจะล็อกอยู่กับตัวนั้นๆนะครับ ฉะนั้นมันจะไม่สามารถเอาไปใช้อย่างเต็มประสิทธิภาพได้ แต่คานาเอะนี่คือคุณสามารถนำไปใช้ได้กับทุกตัว ขอแค่เป็นพลังโจมตีนะครับ นี่ข้อดีของอาวุธนะสลับที่คานาเอะโกงมากๆระดับหนึ่งในสายทำ DPS นะครับ เป็นเพราะว่าตามนี้นะเมื่อใช้ skill มุเนจิกะจะเปิดใช้เอฟเฟกต์แดงเพลิงคือ skill นี้นะครับ skill 1และ skill 2คือคามานะ และเมื่อใช้ Core Attack อัปเกรดก็คือต้องใช้ Core Attack เสร็จปั๊บจากอุซึวากิมันจะกลายเป็นแดงอัคนีนะครับ ซึ่งแน่นอนพอพวกนี้เสร็จปั๊บเนี่ยมันจะถูกพิจารณาว่าทั้ง 3 skill นะครับจะถูกคิดเป็น ulti หมายความว่าถ้าคุณใช้คู่กับชุดเกราะตัวนี้นะครับ คุณก็ได้รับ damage ulti เพิ่มขึ้น 25% เหมือนกับ skill คุณแรงขึ้น 25% ใช่ไหมแล้วถ้าคุณมีในส่วนของคอส่วนบนเป็นแผนตบตานะครับ เมื่อใช้ skill ultimate ปริมาณ damage critical เพิ่มขึ้น 20% นาน 8 วิไม่พอนะ ถ้าคุณใส่คู่กับคอส่วนตัวของตัวนี้นะครับ คุณก็จะได้รับเกราะป้องกันอีก 10% ซึ่งเกราะป้องกันตรงนี้มันจะไปเกี่ยวข้องกับจีน่านะครับ เพราะว่าจีน่าเนี่ย ถ้าคุณใส่ในส่วนของเซตตัวนี้นะครับ เมื่อเปิดเอฟเฟกต์เกราะป้องกันปริมาณ damage สร้างขึ้น 10%เนี่ยมันจะคล้องกับตรงนี้นะครับ คือ damage คุณเพิ่มอีก 10% รวมกับตรงนี้อีกก็คือแรงระดับหนึ่งแล้วนะครับ นี่คือเป็นข้อดีที่ว่าทำไมน้องคานาเอะถึงโจมตีได้แรงขนาดนี้นะครับ แน่นอน ว่าถ้าเรานำไปลงคอนเทนต์ปกติเนี่ยมันจะมีในส่วนของสัญชาตญาณเข้ามาเกี่ยวนะครับ ก็คือถ้าคุณฆ่าศัตรูนะครับครบทั้งหมด 10 ตัว มันจะเปิดสัมผัสที่ 6 คืออัตราคีเพิ่มขึ้น พลังเวทต่ำกว่า 20 ปริมาณใช้เวทจะลดลง 40% แต่ว่าไอตัวสัมผัสที่ 6 เนี่ยมันจะเปิดไม่ติดถ้าคุณไปลงมังกร เพราะว่าการที่คุณตีมังกรล้มมันไม่ได้แปลว่ามังกรตายนะครับดังนั้นมันจะขึ้นแค่สัญชาตญาณเท่านั้น หรืออาจจะไม่ขึ้นเลย แต่ต่อให้ไม่ขึ้นในโหมดมังกรมันก็ยัง damage หนักขนาดนี้แล้วนะครับสำหรับคานาเอะเนาะ2ดาวปริมาณ damage critical เพิ่มขึ้น 16%ครับ และเมื่อ 3 ดาวไม่ใช่ skill มุริจิกะจะเปิดใช้ super armor ก็คือตีไม่ล้มนะครับ เมื่อใช้ skill เปลวเพลิงคามาอิทาจิเนี่ย cooldown skill มุริจิกะลดลง 5 วิ อันนี้แหละคือใส่ที่มันโกง แต่ก็ง่ายๆ คือทุก skill มันโดนพิจารณาว่าเป็น ultimate นะครับทำให้มันไปแรงเกี่ยวกับชุดเกราะด้วยเกี่ยวคอด้วย ฉะนั้นก็ไม่แปลกใจเนาะ ส่วนต่อไปก็คือ 4 ดาว damage ธาตุไฟของคาเดเพิ่มขึ้นนะครับ 12% stack 3 ครั้งก็ 36 เนาะ 5 ดาวอัปเกรดเอฟเฟกต์สัญชาตญาณนี่ถือว่าเราจะไม่ได้ใช้นะครับ ถ้าเราไม่ได้ฆ่าศัตรูเนาะ ถือว่าเพิ่มเยอะแล้วนะครับ ปริมาณ damage critical ขึ้น 16% damage ธาตุไฟเพิ่มขึ้นอีก 36 นะครับ และไม่รวมกับกรณีที่คุณมีจีน่ากับเอซิลวันนี้คุณลองไปศึกษากันเองได้นะครับว่าทำไมถึงแรง แต่เดี๋ยว 2 ตัวนี้จะถูกแยกคลิปออกไปเป็นกรณีของสาย support และสายเบรกนะครับส่วนเซตที่แนะนำนะครับ แน่นอนน้องคานาเอะเป็นสาย DPS ฉะนั้นหมายความว่าถ้าคุณต้องการเน้นเก็บ stack คุณจะต้องใส่แหวนฝั่งขวานะครับ ตรงนี้เป็นเซตสัตว์ป่าอยู่แล้วในการเก็บ stack ที่ทุกคนรู้กันดีนะครับ ส่วนสำหรับฝั่งซ้ายเราจะใส่เป็น 2 คำสาปก็คือปริมาณ damage สร้างเพิ่มขึ้น 10%และปริมาณ damage สร้างเพิ่มขึ้นอีก 0.1%ทุก 1 วิซ้อนทับ 100 ครั้งเนาะ อีกหนึ่งตัวก็คือผ้าคลุมของจอมเวทนะครับ ปริมาณ damage skill ultimate เพิ่มขึ้น 25%ซึ่งมันก็พิจารณาว่าทุก skill เราเป็น ultimate อยู่แล้ว หมายความว่า damage เราก็จะแรงขึ้น 25%นะครับ ส่วนต่อไปก็คือส่วนของคอเราจะใส่ตามนี้นะครับ ก็คือแผนตบตาอสูรเมื่อใช้ skill ultimate ปริมาณ damage ที่เพิ่มขึ้น 20%แต่ก็ตามที่บอกแหละ ทุก skill เราโดนพิจารณาว่าเป็น ultimate หมายความว่ามันก็แทบจะติดทั้งเกมเลยนะครับ ส่วนต่อไปคืออสูรไร้นามอันนี้ก็เหมือนกันเรา ultimate ตลอดแบบ skill มันโดน ultimate เหมือนกันอะหมายความว่าเกราะป้องกันเราแทบจะติดตลอด แล้วมันก็จะไปเกี่ยวข้องกับเอฟเฟกของผู้พิทักษ์ที่ปริมาณ damage เราจะสร้างขึ้นอีก 10%นะครับและส่วนที่ 3 ก็คือฟันผู้เฝ้าดูปริมาณฟื้นฟูไม่ลดลง 10%แต่ว่าใช้ skill ลดลง 12%อันนี้ก็ถือว่าช่วยให้เรา spam skill ได้บ่อยขึ้นนะครับ ซึ่งที่ผมลองมา ผมรู้สึกว่าพอผมเวล110แล้วก็มีในของจีน่าอะไรอย่างเงี้ยเหมือน mana คาเนผมจะไม่ค่อยหมดแล้วนะครับ คือมันจะหมดก็จริงแต่มันจะเหลือปิ่มๆประมาณสัก 20-30 แล้วมันก็เด้งกลับไป 50-40 วนอยู่อย่างนี้นะครับ แต่ไม่เต็มแต่ก็ไม่ได้หมดนะนี่คือข้อดีของคอชิ้นนี้นะครับ DPS อันดับที่ 2 นะครับ จะตกเป็นของน้องชายอินธาตุน้ำซึ่งแน่นอนน้องชาปลดขั้นต่ำเราควรอยู่ที่ 1 ดาวนะครับ อย่างแรกเลยทำไมน้องชาถึงเป็นสายเก็บ stack นะครับทั้งที่น้องเป็นพลังป้องกัน มันเกิดจากอาวุธนะครับ ก็คือเอฟเฟกต์พลังป้องกันเพิ่มขึ้น 6%และ stack สุด 60 ครั้ง ซึ่งไอ้ stack ที่มันจะเพิ่มขึ้นเนี่ย มันจะเกิดจากการที่เราใช้ Core Attack 6 ครั้งคือตามนี้นะครับ หลังจากที่เราชาร์จ skill 1ไปแล้ว เราจะต้องชาร์จ skill Call Attack อีก 6 ครั้ง เพื่อเปิด skill 1แบบแรงกว่าอีกรอบหนึ่งไอตี 6 ครั้งเนี่ยมันจะนับว่าเป็นการเก็บ stack นะครับ ซึ่งถ้าคุณวนครบ 10 รอบเอฟเฟกต์ป้องกันคุณจะเพิ่มขึ้นถึง 360%ไม่ใช่น้อยๆนะครับ หมายความว่าน้องชาก็ถือว่าเป็นสายที่จะแรงต่อเมื่อปลายเกม คล้ายๆกับหลักการของ DPS อย่างคานาเอะและตัวอื่นนะครับ นี่คือเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมน้องชาถึงเป็น DPS นะครับ การปลดดาวก็ตามที่บอกว่า 2 ดาวนะครับ แล้วก็คุณสามารถไปดูรีวิวย้อนหลังกับคลิปนี้ได้นะ ผมรีวิวไว้แล้วนะครับ ส่วน skill ผมแนะนำให้อัพก็จะเป็นเหมือนคานาเอะเลยก็คือ 10 10 10 10 นะครับ ก็คือ 10 Call Attack เพราะเราฟาด 6 ครั้งเนาะ10 skill แรกส่งสวรรค์ 10 skill 2 พายุดาบ แต่ว่าพายุดาบอันเนี้ยบางคนก็ไม่อัพนะครับ บางคนก็เป็น 7 แต่ว่าผมแนะนำก็คือจะเป็น 1 2 แล้วก็ 3 คือ ulti ที่เป็น ultimate นะครับ นี่คือคนเป็นเวล10 นะ ส่วนในส่วนของพายุดาบอันนี้แล้วแต่บุคคลนะ ผมแนะนำก็ตามได้เลยเนาะ1 2 3 ตามนี้นะครับมิเรอิเนาะถึงแม้ว่าจะเป็น DPS ธาตุลมตัวเก่านะครับ ที่หลังจาก L3NNARTH ออกมาแล้วเหมือนน้องจะโดนทอดทิ้ง แต่ว่าน้องก็ยังดีอยู่นะครับ คุณจะต้องแยกคำว่าดีกับดีกว่านะครับ ไม่มีคำว่าตก meta นะ มันมีแค่คำว่าดีกับดีกว่า ฉะนั้น ถ้าคุณรู้สึกว่าน้องยังดีอยู่ ก็ถือว่าน้องยังดีอยู่นะครับ มันไม่ได้มีคำว่าตก meta ที่ผมบอกไปอะเนาะก็สลับอาวุธนะครับ ผมก็เคยรีวิวไปหลายรอบแล้วก็คือ ถ้าคุณปลด 5 ดาวเนี่ย power gauge คุณจะเพิ่มขึ้น 60%รวมกับถ้าคุณปลด 2 ดาวอีก 40 เป็น 100%หมายความว่าถ้าคุณเข้าเกมไปปั๊บคุณสามารถกด ulti ได้เลยนะครับ แล้วก็ skill ต่างๆ อัตรา critical และปริมาณ damage อาจจะเพิ่มขึ้นถึง 30%อันนี้คือส่วนของอาวุธนะครับ2เซตแน่นอนสาย DPS ส่วนใหญ่จะใส่เซตเดียวกันเกือบหมดนะครับ ยกเว้นคานาเอะนะน่าจะแปลกกว่าเพื่อนหน่อยก็คือคำสาป4ครับ สัตว์ป่า4อันนี้คือเซตที่เราจะใส่กันกรณีที่คุณเล่นสายเก็บ DPS นะครับหลักๆเราใส่กันแบบนี้เนาะส่วนใหญ่ใส่แบบนี้นะครับ ส่วนต่อไปจะเป็นในส่วนของคอที่เราจะใส่อันนี้ก็คอชิ้นแรกแน่นอนด้วยความที่น้องเป็นสายพลังโจมตี และไม่ได้มี mechanic แบบเดียวกับคานาเอะนะครับ ฉะนั้นเราก็จะใส่เป็นยึดติดกับวิญญาณ ก็คือพลังโจมตีขึ้น 5%ส่วนที่ 2 อันนี้ก็ตามใจบุคคลเลยนะครับ อันนี้ด้วยความที่ว่าน้องเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเก่าแล้วก็ไม่จำเป็นต้องสน status อะไรมากนะครับ แต่สนแค่อันแรกก็พอนะ อันนี้คือควรจะตรงธาตุนะครับ ส่วนที่ 3 อันนี้คุณเลือกได้ว่าคุณจะเป็นโจมตีสั่งค้ำแล้วฟื้นฟู power gauge หรือคุณจะเอาเป็นลดใช้พลังเวทเหมือนของคานาเอะก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับการใส่คอมีประมาณนี้เนาะส่วนต่อไปน้องมิเรอินะครับแน่นอนน้องมิเรอิเป็นสายเปิดร่าง ฉะนั้นน้องจะต้องเน้นการอัพ skill นะครับก็คือ skill 1 2 และ ulti ซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่า ulti เนี่ยอัพ10 มันช่วยไหมแต่ผมแนะนำนะ อัพแค่ skill 1 2 ให้เป็นเลเวล10 ก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับการอัพ skill เนาะตัวสุดท้ายสำหรับสาย DPS นะครับจะเป็นในส่วนของน้องชาไฮอินธาตุแสงซึ่งแน่นอน น้องก็เป็นตัวเก่าแล้วนะครับ เดี๋ยวประมาณเดือนสิงหาเดี๋ยวจะมีตัวใหม่มาทดแทน ซึ่งอาจจะเป็น พี่หลิวนะครับย้ำว่าอาจจะเป็นพี่หลิวนะแต่ไม่รู้จะมาจริงหรือเปล่านะครับแต่แน่ๆคือจะต้องมีตัวมาแทนน้องชาธาตุแสงอย่างแน่นอนนะครับเพราะ damage รอบหน้าหรือว่าแข่งลุกลันรอบหน้า main damage หลักมันจะเป็นธาตุแสงกับธาตุมืดฉะนั้นยังก็ต้องมีตัวออกมาแทนเนาะทักษะอาวุธก็คือปริมาณ damage skill ทั่วไปเพิ่มขึ้น 20% นะครับแล้วคุณใช้ skill ทั่วไปเนี่ย damage critical จะเพิ่มขึ้น 8% นะ12 วิ stack 6 ครั้งก็ 68 ก็ตามนะ68 48ผมคูณไม่ผิดนะน่าจะ 48% นะครับก็ถือว่าแรงแต่ก็อย่าลืมน้องเป็นตัวแต่ต้นเกมฉะนั้นมันก็ต้องมีตัวที่มี damage แรงกว่าออกมาฉะนั้นตัวนี้ก็ถือว่าอาจจะไม่ได้แรงที่สุดแล้วนะครับเผลอๆหลายๆคนอาจจะหันไปใช้โทมัสกันหมดแล้วซะด้วยซ้ำเนาะส่วนสำหรับเรื่องการอัพ skill เราก็จะอัพเป็นลักษณะของ 7 10 10 10 นะครับอันนี้แล้วแต่บุคคลนะหลายคนอาจจะอัพแค่ 7 แล้วก็ได้เพราะตัวน้องเก่าแล้วนะครับส่วนสำหรับเซตแน่นอนจะเหมือนกับมิเดอิเลยก็คือ 4 คำสาป4สัตว์ป่าหรือว่าถ้าคุณต้องการจบเกมไวเก็บเวลานะครับคุณก็ใส่เป็น Obsidian ได้นี่คือกรณีของเซต artifact เนาะส่วนสำหรับการใส่คอเราจะใส่แบบเดียวกับมิเดอิเลยนะครับมิเดอิใส่แบบไหนก็ใส่แบบนั้นแต่ขอแค่คอชิ้นบนเนี่ยให้มันตรงสายนะครับอย่างเช่นแบบนี้ผมก็มีตรงสายอยู่ชิ้นหนึ่งเนาะฉะนั้นก็ควรใส่ให้ตรงสายนะครับก็สรุปโดยรวมนะครับทั้ง 4 ตัวละครนี้รวมกับพี่ซองด้วยเป็น 5 ที่เป็นสาย DPS เนาะยังไม่มีตัวไหนตก meta นะครับจะมีแต่คำว่าดีกับดีกว่าเท่านั้นทุกตัวละครยังสามารถใช้งานได้อยู่ที่ว่าคุณต้องการจะเปลี่ยนมันหรือเปล่าตัวเก่าอาจจะเล่นยากหน่อยอาจจะผ่านด่านยากหน่อยแต่ว่าก็แลกการที่คุณไม่จำเป็นจะต้องเปิดตัวใหม่ออกมาใช้งานนะครับฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าครบแล้วสำหรับสาย DPS ที่เน้นเก็บ stack สำหรับเกมตอนนี้จะมีอยู่ 4 ตัวนะครับโอเคครับทุกคนเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นในส่วนของหมวดหมู่ Core Attack หรือว่า Burst Damage นะครับผม